กราบสวัสดีครับ ญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส ผมเจกกวนอูครับอ่า บางท่านอาจจะคุ้นเคยผมจากเสียงนะครับ รายการ ที่ว่าไปแนะนำร้านอาหารนะครับ ใช่ครับผมเองครับผม โดยอาชีพแล้วผมเป็นช่างสักนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ จะมาทำงานสักนะครับ อัด background หลังซามูไรนะครับ แล้วก็เกอิชานะครับนะแล้วก็มีโจทย์คืออยากได้ตัวโอมสีแดงนะครับ ต้นคอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้กระชับนะครับ คลิปคลิปสั้นเป็นรายการอาหารนะครับ คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นงานประจำผมหรือกิจวัตรประจำวันผมอะไรเงี้ยนะครับ จะทำแปลกๆใหม่ๆ เพื่อนๆก็ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากรับชมนะครับ ก็ ก็ขอบคุณมากครับ ถ้ารับชมนะครับก็ อ่าสำหรับไลฟ์สดก็จะเป็นพาเที่ยวนะครับ ผมไปเที่ยวที่ไหน ผมก็จะพาเพื่อนๆไลฟ์สดไปด้วยนะครับ เหมือนอย่างวันนี้ผมไปตลาดน้ำคลองลัดมะยมมานะครับ ไปดูได้ในไลฟ์สดนะครับ นะของกินเพียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาออกแบบ โอมที่ต้นคอนะครับ ผมก็วงไว้แล้ว นี่ นี่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จแล้วจะออกมาได้ไงนะครับ เดี๋ยวเจคขอออกแบบแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคไหมครับ โอมต้นคอนะครับ สีแดง นะเดี๋ยวเจกจะส่งให้น้องเขาดูแล้วเดี๋ยวถ้าไง ตัวนี้จะไปติดที่ต้นคอเขาน้องเขาสีแดงนะครับ นี่ง่ายๆนะเชิญรับชมครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ได้ต่อช่วงนี้นะครับ ต่อ background ช่วงแขนไปนะครับ ตีพัดนะครับขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จากตรงนี้นะครับ อ่า มานี่นะครับ มานี่ มานี่นะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ ก็อ่ะเนื้องานวันนี้นะครับ ไฟก็จะแจ๊ดๆหน่อย อ่ะ นี่นะครับ ก็จะได้ไปประมาณนี้นะครับ อัด background ไปแล้วนะครับ อ่า เห็นหน้ายังครับ เห็นหน้ายังนะครับ มันก็จะชัดเจนขึ้นอันนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ซีกนี้ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ยืดตรงหน่อยครับ ยืดตรงหน่อย อ่า ได้โอมไปนะครับ ก้มคอครับ ก้มคอ อ่า ได้โอมไปนะครับ ส่วนนี้ได้ตรงนี้ไปนะครับ อืม อ่ะ ชุดนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ โฉมหน้าเจ้าของหลังเมื่อตะครู่นี้ที่เราดูคลิปกันไปนะครับ เป็นไงครับ อึดมากๆนะครับ ก็สองรอบแล้วนะครับ ติดๆกันเลย ไม่เว้นนะครับ แล้วเดี๋ยวน้องเขาว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาอีกวันหนึ่งนะครับ
พรุ่งนี้วัน
อ่า ก็เดี๋ยวรอรับชมพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ รอดูความคืบหน้านะครับ นะ วันนี้ก็ได้โอมไปแล้วก็ได้ ถือว่าได้เนื้องานอะแทงกับผม ผมรอบนึงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็สำหรับท่านใดที่อยากมาสักที่สตูนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ เป็น member นะครับ พูดเล่นนะครับ ใคร ใครมาก็รับนะครับ รอบละ สองพัน ครับ งานขาวดำ งานสี สองพันห้าร้อย ครับผม นะ ก็อยากได้อะไรก็ลองทักมาคุยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ